向こうに何か変なものがあるみたい。見に行かないの？
Genshin Impact คือเกมอะไร ทำไมใครๆก็พูดถึงเกมนี้ Genshin Impact เป็นเกมแบบ freemium เพราะเปิดให้เล่นฟรี แต่มีไอเทมในเกมให้ได้เสียตังค์กัน นั่นก็คือการสุ่มตัวละคร หรือที่ทุกคนคุ้นเคยในคำว่ากาชาเกลือ เอ้ย กาชาปองนั่นเองครับ
殺戮は我の専門分野だ。
แต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ Genshin Impact มีงานภาพสไตล์อนิเมะและมีเรื่องราวเกี่ยวกับผู้กล้าที่หลุดเข้าไปมายังอีกโลกหนึ่ง มาพร้อมพลังที่สามารถต่อกรกับเหล่ามอนสเตอร์ได้
なんて思わないでよね。
判決を下す。
風だ。
มีการต่อสู้แบบใช้ธาตุ การผสมธาตุหรือการที่เอฟเฟกต์ของธาตุต่างๆ มีผลเกี่ยวเนื่องกัน ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำชนะไฟ ลมชนะดิน แต่มีเรื่องของการส่งผลต่อเนื่องหลังทำ damage ด้วย เช่น ถ้าเราใช้ skill ธาตุน้ำใส่ monster monster จะติดสถานะเปียกชุ่ม ทำให้เกมมีความสมจริงและน่าเล่นมากยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ Genshin Impact สามารถ craft ของได้เอง ทำอาหารได้ด้วย เราสามารถออกล่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายตาม map เพื่อเก็บวัตถุดิบ หรือเก็บพวกเมล็ดพันธุ์พืชและผลไม้ เพื่อเป็นวัตถุดิบได้เช่นกันครับ เราสามารถไปผจญภัย map ที่กว้างใหญ่ได้ โดยเกม Genshin Impact ก็จะมีเมืองหลักๆ ดังนี้ 1. เมืองมอนสแตน เป็นเมืองแห่งเทพลม
Windblume Festival. Do you like it?
2. เมืองหลี่เย่ เป็นเมืองแห่งเทพหิน 3. เมืองอินาซุมะ เป็นเมืองแห่งเทพสายฟ้า และเมืองล่าสุดที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ก็คือเมืองซูเมรุ เป็นเมืองแห่งเทพไม้ การที่ผู้พัฒนาสามารถหยิบจับสิ่งดีๆ ที่มีในเกมอื่น ออกมาทำให้มันลงตัว และกลายเป็นความหลากหลายที่ตอบโจทย์ผู้เล่นที่มีความต้องการที่แตกต่างกันได้ ถือเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกม Genshin Impact นี้มีเสน่ห์ที่น่าสนใจ และสามารถดึงดูดผู้เล่นให้เข้ามาลงทะเบียนเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่อง
このままではあなたの力が。